สังข์ทอง ฮะ เปื่อยอีกแล้ว เอ้ย สังข์ทองหายไปไหนมา หน้าทุบ อะไรลูกหลง โอ้ไม่ไม่หลง โอ้ไม่หลง หลงจวย หลงจวย <laughs> หลงนี่เป็นแม่ของต้มเตี้ยมนะคะ เป็นแมวรุ่นแรกๆของแม่อ้อย ตั้งแต่สมัยที่ยังไม่ทำ เขาเรียกอะไรไม่ทำช่อง YouTube เนาะ เขาเป็นแม่ของพี่ต้วมเตี้ยม ไปมอง นู่นแฝดใบเงินใบทองยายหนูหนู อะไรแฝด อ่ามาดูพระเอกของเราบ้าง สังข์ทอง เออจมูกหายหูหาย มาขาต่อ อืมจังตองเอ๋ย เออเออเจ็บแล้ว ใส่ยาเดี๋ยวกินยา หายออกจากบ้านไปสามสี่วัน เพราะว่า ช่วงคือ อ่าปล่อยให้เดินอยู่ในบ้านนี่แหละค่ะ กลางวันอะปล่อยให้เดิน แล้วประตูหลังบ้านนะคือแม่ เวลาแม่ทำอะไรแบบกวาดบ้านถูบ้านอะไรแบบนี้ซักผ้าอะไรแม่ก็เปิดประตูหลังบ้านเนาะ หันไปอีกที ท่านก็ออกไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ออกไปแล้วก็หายไปสามสี่วัน แม่ก็เที่ยวหาหาหาไม่เจอ <coughs> ไม่รู้ไปอยู่บ้านหลังไหนเพราะแถวนี้ก็คือมีแมวจรเยอะ ไม่รู้ไปอยู่บ้านใคร สภาพไม่ได้ผอมนะคะกลับมาก็คือเหมือนเดิมเนี่ยคือมีเนื้อมีหนังเนี่ยค่ะ แค่ว่าเนี่ยเพราะไม่ได้กินยาไง คือเขาติดผู้หญิงค่ะช่วงหลังนี่ติดผู้หญิง ไปติดหญิง เจ้าลบกับเขาไปทั่ว นักเลงแล้วเป็นยังไง ฮะ ไม่ได้กินยาแล้วเป็นยังไงทีนี้ เปื่อย ฟังไหมนะที่บ่นนะเออเจ็บเลยนะนั่น เดี๋ยวแม่ใส่ยาให้ อืม อืม